เราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยฝันที่เธอชมหาสดคำควรเอาลมกับพวนไกลกัน คำคุณรำพันฉันยังคงจำรักรักรักใครรักเขามาจำนำแต่พูดกับคำไม่จดไม่จำฉันจะไม่พันขอทุกวันวันวันเปลี่ยนพันให้มันคอยนอนยังละเมอ เธออยู่คนใด จะพัดพาเขารักของข้าคืนจำคืนคืนต้องนอนสะอื้นหน้าสวงใน ลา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 แล้วนะ อายุแห่งไหนเราจะเริ่มเข้าใจแล้วก็เก่า ลมยังข้างควรพายังหวนพันหนาวหนาวหนาวคราวขอนอนฉันเคียงนอนลมที่มองกันลมเคยสู่เคยสมแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนกอดหมอนอยู่เดียวดายจงเอ็นดูใจ ใครเฝ้า ลงคอย
ดูแล้วนางรำน่าจะหนาวคอขนาดนี้ ลมจะพัดพาคู่รักของข้าคืนจำคนปืนต้องนอนสะเอิญหน้าสวงไหนเอ้าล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 า อยู่แห่งไหนเรื่องกูใจแล้วคนเก่าคน
ลมยังครางครวญพายังหวนพัน หนาวหนาวหนาวคราวของนั้นฉันเคียงนอน
หนาว
ลมที่มองกันเริ่มเคยสู่เคยสมแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนกอดหมอนอยู่เดียวดายจงเอ็นดูใจ ใครเฝ้า ลงคอย จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบ จะทำยังไงให้รู้ ข้างในโดยไม่ต้องบอก ว่ารักว่าชอบเธอมากล้ำไม่รู้จะทำยังไง จะทำยังไงให้มีละเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ จ้องตาแล้วจากความ จะทำยังไง
นี่แหละความสู้มันสุดยอดสุดแล้ว
เขาจะเอางั้นไหม ถ้าจะเอาก็ไม่เป็นไรแล้วแต่อารมณ์เขา พรุ่งนี้จบแล้วก็ว่าไป ร้อนนะเดี๋ยว
แต่พามา3 โมง
เขาเวลาบอกว่า3 โมง
ครับ
แต่เรามีแล้วเราแห่2 โมงแล้วเราแห่2 โมง3 รอบไปแค่นั้น เราดูคำนวณดูเอา
โต้เนี่ยสุดยอดแล้ว
รอบ 20 นาที ก็
โอ้โหงาน
เผื่อไว้
นางรำเยอะ นางรำเยอะ งานอย่างนี้นางรำเยอะ เจ้าของเยอะ
ผ่านมาแล้วเลยครู
เจ้านี้เราไปเลย
ใช่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตามนะครับสาธุ
สาธุ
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 ข้าแต่หลวงพ่อมาลัย
ข้าแต่หลวงพ่อมาลัย
พ่อไกรสอน
ไกรสอน
วันนี้ลูกนาค
วันนี้ลูกนาค
พิทักษ์
พิทักษ์
ชลงลำ
ชลงลำ
มาขอกราบลา
มาขอกราบลา
บรรพชา
บรรพชา
อุปสมบท
อุปสมบท
เป็นพระภิกษุสงฆ์
เป็นพระภิกษุสงฆ์
อยู่ร่มโพ
อยู่ร่มโพ
ผ้ากาสาวพัส
ผ้ากาสาวพัส
เพื่อปฏิบัติดี
เพื่อปฏิบัติดี
ปฏิบัติชอบ
ปฏิบัติชอบ
ปฏิบัติตรง
ปฏิบัติตรง
พระสาวก
พระสาวก
องค์พระสัมมา
องค์พระสัมมา
สัมพุทธเจ้า
สัมพุทธเจ้า
วันนี้ลูกนาค
วันนี้ลูกนาค
มากราบขอขมา
มากราบขอขมา
กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
กรรมใดๆ
กรรมใดๆคำใดๆ
คำใดๆ ที่ลูกนาค
ที่ลูกนาค
ได้เคยเอ่ย
ได้เคยเอ่ย
ด้วยต่อหน้าก็ดี
ด้วยต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
เจตนา
เจตนา
ไม่ได้เจตนา
ไม่ได้เจตนาก็ดี
รู้เท่าถึงการ
รู้เท่าถึงการ
และรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี
และเข้าถึงการ
ขอหลวงพ่อมาลัย
ขอหลวงพ่อมาลัย
พ่อไกรสอน
หลวงพ่อไกรสอน
ได้โปรดยกโทษ
ได้โปรดยกโทษ
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้กับลูกนาค
ให้กับลูกนาค
เมื่อทราบแล้ว
ทราบแล้ว
ขอจงได้
ขอจงได้
อนุโมทนา
อนุโมทนา
ในกุศลผลบุญ
ในกุศลผลบุญ
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
ชั่วคราวแล้วกลับค่อย ชั่วคราววางไว้ตรงนี้เป็นไร อันช่างภาพจะมาอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับเพื่อจะได้ถ่ายภาพกันนั่งถ่ายที่นี่ก่อนนั่งถ่ายภาพให้เรียบร้อยสวยงามแล้วค่อยว่ากัน
ถ่ายภาพไหม เดี๋ยวพี่โอถ่ายภาพไหมอ่ะสวยนะ ถ่ายภาพก่อนนะถ่ายภาพก่อนได้พี่ลุงถ่ายภาพก่อนกับพ่ออะไรก็ได้ครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ของครอบครัว
ได้
เมื่อยอะไรเห็นไหมบอกอย่ากินเยอะ
ขออนุญาตอ่านหน่อยนะครับ
เนี่ย หนักคออ่ะ เมียนั่นเนี่ย
เพื่อนชีวิตเพื่อนชีวิต
ถ่าย เชิญครอบครัวถ่ายภาพได้นะไม่เป็นไร เดี๋ยวเจ้าภาพไม่อยู่แล้วเจ้าภาพไปกลับเมืองนอกแล้วนะ
นี่แม่มาด้วยไม่ได้ให้ลูกถือ
เอ็มประกาศเลยบอกเดี๋ยวเจ้าภาพไม่อยู่เจ้าภาพกลับเมืองนอกแล้ว ครอบครัว
เอาเพื่อนชีวิต
แฟนใคร
กำลังว่างงานพอดี
เนี่ยเอาใคร ไม่ได้
ไม่ได้
จำได้แต่พ่อหน้ากับพี่พ่อหน้าก็พอแล้ว
รออะไร
ตั้ง
รออะไร
เอ็มมา อย่าพี่น้องมาเลยมาให้หมดเลยกายเกินแก้วแก้ว มาหมดเลย
เดี๋ยวกูรำหน้าก่อนรอบนึงกลับบ้าน
ไปหมดเลย เอ็ม ปลากระบาดอ่ะใครเป็นใครถือ มานี่มาใกล้ๆเนี่ยถ่ายภาพเนี่ย มาเนี่ย ถ่ายพ่ออะไรกันก่อนเนี่ย พี่โอก็ได้เอาพี่โอถือก็ได้เอา บาทอีกสะพายใครสะพายเอา
เราวางไว้ก่อนก็ได้
เนี่ยพี่เอาตรงนี้ก็ได้เอา ครับแล้วก็เผื่อพี่ก็เข้าภาพด้วย เอา
พร้อมแล้วหรือยังครับ
ขาใครอีกไหมหมดยัง
พร้อมหรือยัง นะครับ1 2 3ครับ1 2 3เดี๋ยวแป๊บนึง
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนอะไรก็ได้นะ เปลี่ยนมุมเปลี่ยนภาพหน่อยก็ได้นะ ใครก็ได้ ดูตลอดไปแล้วพี่โอก็ได้หรือใครก็ได้เอา
1 2 3ครับ1 2เรียบร้อย
โอเค บรรเลงโซโล่ เอาเหลือใครไหมใครอยากจะถ่ายไหมครับ
เอาใคร ครอบครัวไหนจะถ่ายภาพ
อุ้มบัตรเนี่ย
แต่งตัวให้เสร็จเร็ว
นั่นแหละ อันนี้
เอาลุงศักดิ์ ลุงศักดิ์ พ่อนาค พ่อนาค อย่าติดพ่อนาค
รอไกลก่อนไหมล่ะ ดนตรีบรรเลงโซโล่